ดอกลำโพง KANE ห้า รุ่น ใส่กับตู้ลำโพง สิบแปด นิ้วรุ่นไหนได้บ้างนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ดอก พี เอ นะครับ สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นรุ่นของ KANE หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นโครงหล่อนะครับ อ่ากายภาพก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า หน้าตาก็จะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เสียงดีนะครับ รุ่นนี้ก็ใส่ตู้อะไรได้บ้างนะครับ ตู้ปิดตู้เปิดนะครับ หน้าเปิดยังได้เลย ตู้เทอร์โบ บี บี ได้นะครับผม ราคาหนึ่งดอกก็อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ตัวต่อมาครับจะเป็นตัวซีรีส์รุ่นนะครับผม KANE มรกตนะครับ ตัวมาร์คทีบวกโครงสีเขียวนะครับแม่เหล็กสองก้อนนะครับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ ใส่ตู้เทอร์โบ บี บี ได้นะครับ แรงครับผมตัวนี้อัดแน่นๆเลย ผมเราเคยลองแล้วนะครับ ราคาหนึ่งดอกอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวต่อมานะครับผมเป็นตัวราคาที่ไม่แรงมากนะครับ ตัวนี้ราคาหนึ่งดอกเพียง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับตัวมรกตมาร์คทีนะครับผมตัวนี้ก็ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ เป็นโครงปั๊มนะครับ โครงเหล็กนะครับ แต่โครงสร้างเหมือนโครงหล่อนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวราคาย่อมเยานะครับ ใส่ตู้หน้าปิดหน้าเปิดได้นะครับ ตู้เทอร์โบ บี บี อย่างนี้นะครับ ส่วนมากผมจะลงเทอร์โบ บี บี นะครับ ตัวต่อมานะครับจะเป็นตัว สิบหก โอห์มนะครับ ตัวของ KANE อีกหนึ่งรุ่นนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็โครงปั๊มนะครับ ลูกค้านะครับบางท่านนะครับหาดอก สิบหก โอห์มไปใช้งานนะครับผม เพราะว่าจะไปขนานกันให้ได้โอห์มนะครับผมก็สนใจก็สั่งได้ครับ ตัวนี้ก็ลงได้ครับตู้เทอร์โบ บี บี อย่างนี้นะครับผม ตัวนี้ราคาหนึ่งดอกนะครับอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับตัว KANE นะครับ อ่าตัวนี้ สิบหก โอห์มนะครับ ตัวสุดท้ายครับเป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะครับ เป็นตัวพริกขี้หนูนะครับ ตัวนี้ลงได้นะครับเกือบทุกตู้แหละนะครับ สิบแปด นิ้วตู้หน้าเปิดหน้าปิดนะครับเทอร์โบ บี บี นะครับ เจ บินอย่างนี้ก็ลงได้นะครับผมก็แนะนำนะครับไอตัวพริกขี้หนูนะครับแปดร้อยวัตต์นะครับ ตัวนี้อิมพีแดนซ์แปดโอห์มนะครับเป็นโครงหล่อนะครับร้อยยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ตัวนี้ราคาหนึ่งดอกนะครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับตัวพริกขี้หนูนะครับผมเป็นรุ่นยอดนิยมเลยตัวนี้ขายดีทางร้านฮิปโปเราก็มีจำหน่ายอยู่นะครับผมทั้งหมดนี้นะครับอยากได้ดอกไปใช้งานนะครับไปใส่ตู้อย่างนี้ก็ติดต่อถามกันได้ที่ร้านฮิปโปเรานะครับผมเดี๋ยวทางร้านเราก็จะแนะนำนะครับว่าเออมันใส่ได้ไหมเสียงเป็นยังไงนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมโอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ